สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บพริกแล้วนะคะ เพราะว่าจะตัดแล้วก็เลยต้องเก็บ ให้ดูแล้ว ไอ้นี่ แต่ว่าคงไม่ถ่ายทุกต้นหรอกเพราะมันไอ้นี่อยู่เสียเวลา มันแบบไง เกรงใจคนดูเนาะ เกรงใจเพื่อนๆ เสียเวลา เราก็จะถ่ายให้ดู แป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะถ่ายให้ดูตอนไอ้นี่ ตอนเราเก็บเสร็จ ว่า ได้ เยอะแค่ไหน อากาศเย็นแล้วดูสิพวกอันนี้ดิไม่ยอมออก น่าเสียดาย อันนู้นก็เพิ่งจะออกดอกเป็นเม็ดบ้าบอ เดี๋ยวฉันนั่นจะใช้ให้ดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ พริกเผ็ดพริกเผ็ดนะเนี่ย พริกชี้ฟ้านะ จัดการลบ เหลือแต่พริกนี่แหละตอนนี้ ฉันดูแบบไอ้นี่ เสร็จ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ดูอีกทีนะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่ ดูสิ พริกกำลังงามเลยเดี๋ยวให้ ฝรั่งเขาเก็บ โอเค นี่นะ พริกที่ได้ <laughs> แล้วเดี๋ยวกล่องนี้เหมือนจะหนักกว่า เดี๋ยวชั่งแล้วก็ จะเขียนให้ดูนะ ว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่น่าจะได้อยู่ครึ่งโลกว่า เสียดายนะถ้ามันไม่หนาวไอ้ที่มันกำลังออกเป็นเม็ดอีกนะเยอะเลยแต่ว่า มันหนาวแล้วไง อันนี้อ่อนๆเราก็เอานะไอ้ดอกเล็กๆเพราะว่าเสียดาย แต่ว่าถ้าเล็กเกินแบบที่ว่าเพิ่งจะจุ่มๆออกมาก็ ตัดทิ้งแล้ว นี่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ แต่ว่าเราก็เก็บกินไปเรื่อยๆเนาะ มันมีที่เราเก็บกินไปเรื่อยๆก็มี สีแดงๆมั่งสีเขียวมั่ง อันนี้คือที่เหลือ บ๊ายบาย